ถ้ากำลังหาวิธีติดตั้งฟอนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ หรือฟอนต์น่ากินน่ากินแบบนี้นะคะ คลิปนี้มีวิธีการดาวน์โหลดและการติดตั้งลงแอปพลิเคชัน Inshot มาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้ามาในเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Safari อะไรต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ กดเข้าไปเลย เราจะพิมพ์ F เลข 0 แล้วก็ตัว nt.com ค่ะ จากนั้นติ๊กถูกได้เลย เว็บไซต์นี้นะคะ เขาจะมีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะมาก แล้วก็สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็แค่หาฟอนต์ที่เราอยากได้ค่ะ เหมือนว่าอิงจะเอาฟอนต์ที่ชื่อว่า sov_ธนิตนะคะ ตัวนี้เลย เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าฟอนต์อันนี้เขาให้เราดาวน์โหลดฟรีหรือเปล่าเนาะ วิธีการดูนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุด ถ้าเกิดว่ามีคำว่าดาวน์โหลด เป็นสีแดงแล้วก็อยู่ในพื้นหลังสีดำนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้ฟรีเลย เรามาดูที่สัญญาอนุญาตการใช้ฟอนต์ในเว็บ font.com กันนะคะ คือเราที่ดาวน์โหลดฟอนต์เนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี เอาไปใช้ในงานต่างๆได้ฟรีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโรงพิมพ์ก็ได้ในการออกแบบตัวอักษรให้กับลูกค้าก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถ Copy ตัวไฟล์ฟอนต์นะคะ ไปปล่อยให้ดาวน์โหลดในที่อื่นๆได้เลยนะ แต่ที่สำคัญเนี่ยจะต้องให้เครดิตกลับมาที่เว็บไซต์ font.com ด้วยนะคะ แต่ว่าไฟล์ฟอนต์เดี่ยวๆเนี่ยค่ะ คือเราไม่สามารถเอาไปขายต่อได้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรกับการใช้ ตัวฟอนต์นี้นะคะ ก็สามารถกดที่โพสต์ถามในแบบฟอร์มตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวอิงแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ พอเราอ่านสัญญาต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็สบายใจได้แล้วแหละว่าเราสามารถเอาฟอนต์ตัวนี้ไปใช้ในงานของเราได้นะคะ วิธีการดาวน์โหลดลงเครื่อง ให้เรากดที่ปุ่มดาวน์โหลดเลยค่ะ จากนั้นเนาะกดดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้งนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดเปิดค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นนามสกุล zip ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของใครเนี่ยไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราเข้ามาที่ ไฟล์ค่ะ โทรศัพท์ทุกเครื่องที่เป็น Android จะมีนะคะ ไอคอนไฟล์ตัวนี้ เราให้เรากดไปที่ปุ่มเร็วๆนี้นะคะ และให้มาที่ตัวจัดการการดาวน์โหลดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดที่ sov_ธนิตหรือว่าเป็นฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ โอเค จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดที่จุด 3 จุดที่อยู่ตรงด้านขวามือ และให้เรากด unzip ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเก็บไฟล์ฟอนต์ตัวนี้ไว้ในเครื่องของเราเนาะ ก็ให้เรากดที่ storage หรือว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ เราจะเก็บภายในเครื่องก็กด internal storage และทีนี้เนี่ยให้เรามาหาแอปพลิเคชันที่เราอยากจะเอาฟอนต์ตัวนี้ไปใช้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ Inshot เนาะ เราก็หา Inshot กด 1 ครั้งนะคะ และให้เรากด unzip here ได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรามาดูวิธีการใช้กันในแอปพลิเคชัน Inshot นะคะ ให้เราเข้ามาที่แอป Inshot มีโฆษณาขึ้นเราก็กดปิดได้เลยนะ มาที่วิดีโอค่ะ กดใหม่ แล้วก็เลือกวิดีโอเข้ามาได้เลยค่ะ จากนั้นกดติ๊กถูกนะคะ แล้วเราก็มาหาพื้นที่ที่เราอยากจะใส่ข้อความเนาะ เป็นตัวนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรามากดที่รูปตัว T ค่ะ ใส่ข้อความลงไปได้เลยนะคะ พอขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บนะคะ วิธีการเปลี่ยนฟอนต์เนาะให้เรากดที่รูป A ใหญ่ A เล็กค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตั้งฟอนต์จากข้างนอกเข้ามาในแอป Inshot นะคะ ก็จะมีฟอนต์แบบพื้นฐานเนาะให้เราเลือกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
วิธีการเอาฟอนต์เข้ามาในแอปนะคะ ให้เรากดที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปหาฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นี้เลยค่ะ sov_ธนิตนะคะ ตัวนี้เลย ให้เรากดติ๊กถูก และติ๊กถูกข้างบนมุมขวาอีกหนึ่งครั้งค่ะ ฟอนต์เนี่ยก็จะเปลี่ยนตามนี้แล้วนะคะ จัดวางตำแหน่งให้สวยงามได้เลยค่ะ วิธีการติดตั้งฟอนต์แบบนี้นะคะ จะใช้ได้สำหรับแอปพลิเคชันที่เขาอนุญาตให้เอาฟอนต์จากข้างนอกเนี่ยเข้ามาในแอป ซึ่งปัจจุบันนะแอป KineMaster ยังไม่สามารถเอาฟอนต์จากข้างนอกเข้ามาในแอปได้นะคะ เขาก็จะมีอัปเดตของเขาไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำวิดีโอ การทำรูป หรือการทำ YouTube ด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะ อิงจะมาตอบเองทุกคอมเมนต์นะคะและคลิปวิดีโอใหม่นะคะ จะมีทุกๆวันจันทร์ พุธ แล้วก็ศุกร์ค่ะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ เราพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ